ปรากฏว่ามีเรื่องวุ่นเกิดขึ้นนะครับเล่นกันแรงถึงขั้นติดเครื่องดักฟังในห้องประชุมบอร์ดตอนนี้ได้ข่าวว่าทางอสมทหรือบอร์ดที่ถูกดักฟังไปแจ้งตำรวจนะครับให้ตรวจค้นแล้วนะ ตำรวจเนี่ยเข้าไปบุกค้นอสมทนะครับในห้องเนี่ยก็เป็นห้องการประชุมบอร์ดถูกติดเครื่องดักฟังก่อนจะกันพื้นที่เขตหวงห้ามสั่งพนักงานระมัดระวังการเผยแพร่ข้อมูลทำองค์กรเสื่อมเสียชี้โทษถึงขั้นไล่ออก มาดูกันเรื่องวุ่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับในอสมทนี่ก็เป็น องค์กรที่ ขาดทุนบ่อยแทบทุกปี แล้วก็เป็นสื่อที่ เงียบๆแต่ว่าทำงานได้เรื่อยๆเนื่องจากว่ามีเงินมีทองของเก่าอยู่เยอะนะครับ สมัยก่อนเป็นรัฐวิสาหกิจสมัยนี้ผมไม่รู้ว่า กระทรวงการคลังหรือใดๆจะขายหุ้นไปให้เอกชนเกิน 50% แล้วหรือยัง นะครับนี่ก็มีเรื่องวุ่นอยู่หลากหลาย นะครับในการแปรรูปอาจจะมีเกิดขึ้นในอนาคตก็ได้นะครับก็ทำให้มันเจ๊งทำให้มันขาดทุนก่อนราคาขายหุ้นมันจะได้ถูกๆให้ชาวบ้านเขามาฮุบได้ง่ายๆ ทีนี้มันก็มีการแบ่งสมบัติแย่งสมบัติ แล้วก็ส่งคนที่เกี่ยวข้องกับทางการเมืองเข้ามาเป็นบอร์ดบ้างเป็นอะไรต่อมีอะไรบ้าง เพื่อจะเป็นมือเป็นไม้เป็นแขนเป็นขาแล้วก็ทรัพย์สินของอสมทนี่ก็มีเยอะทั่วประเทศนะครับถ้าหุ้นมันถูกกว้านซื้อกันง่ายมูลค่าไม่ต้องถึงหมื่นล้านก็ได้สื่อมาครอบครองแถมยังได้ทรัพย์สินของอสมทมาด้วย ปรากฏว่ามีเรื่องวุ่นเกิดขึ้นนะครับ เล่นกันแรงถึงขั้นติดเครื่องดักฟังในห้องประชุมบอร์ดตอนนี้ได้ข่าวว่าทางอสมทหรือบอร์ดที่ถูกดักฟังไปแจ้งตำรวจนะครับให้ตรวจค้นแล้วนะ ตำรวจเนี่ยเข้าไปบุกค้นอสมทนะครับในห้องเนี่ยก็เป็นห้องการประชุมบอร์ดถูกติดเครื่องดักฟัง ก่อนจะกันพื้นที่เขตหวงห้ามสั่งพนักงานระมัดระวังการเผยแพร่ข้อมูลทำองค์กรเสื่อมเสียชี้โทษถึงขั้นไล่ออกนะครับ ก็มันสืบเนื่องจากหลายเรื่องนะครับในวาระอสมทตามที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านั้นแหละ นะไม่รู้จะโดนขายกันเมื่อไหร่ไม่รู้จะไปประชุมกันเกี่ยเสียอะไรตรงไหนหรือไม่ นะครับจนทำให้เกิดความไม่เห็นด้วยเกิดการต่อสู้กันในเรื่องการรักษาอสมทเอาไว้ในวันที่ 21 ธันวาคมมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ห้วยขวางพร้อมเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานได้นำกำลังไปตรวจค้นบริษัทอสมทจำกัดมหาชนภายในอาคารอำนวยการชั้น 6 ห้องประชุม 601 ซึ่งเป็นห้องประชุมสำคัญเป็นการประชุมบอร์ดอสมทนะครับได้ถูกตรวจพบว่าติดเครื่องดักฟังเอาไว้โดยหลังเกิดเหตุได้มีการสั่งย้ายพนักงานที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของบอร์ดอสมททั้งหมด กันอาคารอำนวยการชั้น 6 เป็นเขตหวงห้ามพร้อมเตรียมกำชับพนักงานเคร่งครัดถึงระเบียบการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารไปสู่ภายนอกอาจทำให้องค์กรเกิดความเสียหายและกำหนดโทษถึงขั้นไล่ออกเหตุการณ์ดังกล่าวสืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่อสมทได้เดินทางเข้าไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ห้วยขวางนะครับจนได้มีการตรวจค้นตามมาในภายหลัง ไปพบเครื่องดักฟังแล้วก็เลยแจ้งตำรวจตำรวจก็เลยไปตรวจค้น นะครับแต่อย่างที่บอกแล้วครับการประชุมของบอร์ดอสมท ซึ่งถูกส่งมาจากฝ่ายการเมืองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแล้วก็มีการวางแผนยุทธการยึดอสมท โดยการทำให้มันเป็นอะไรไปหรือเปล่าอย่างเช่นอันนี้ผมยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างเวลาเขาจะซื้อ หุ้นบริษัทหรือจะฮุบบริษัทกันเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ยากเลยก็บริหารโง่ๆไปโดยใช้คนที่อาจจะฉลาดแกมโกงทำให้มันขาดทุนขาดทุนขาดทุนหุ้นก็ตกมูลค่าทรัพย์สินก็ตกแต่ว่าบริษัทอาจจะมีทรัพย์สินอย่างเช่นที่ดินเสาออกอากาศพื้นที่สถานีวิทยุอยู่ต่างจังหวัดทรัพย์สินมันเยอะครับแต่ว่ารายได้มันน้อย มันก็เลยต้องการมีคนไปฮุบเพราะเขาเรียกว่าไอ้บริษัทแบบนี้กำไรไม่มีแต่มันมีทรัพย์สินซ่อนเร้นอยู่ข้างหลัง นะครับเป็นทรัพย์สินที่มันเอาไปขายได้เอาไปทำอะไรต่อมีอะไรที่เป็นประโยชน์ในอนาคตได้ซึ่งถ้าคนทำเป็นเข้าไปซื้อแล้วเข้าไปทำเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์มหาศาลเพราะอย่างน้อยก็กระจายเสียงออกอากาศไปได้ทั่วประเทศนะครับ ไอ้เรื่องลายเส้นเรื่องคลื่นสัญญาณก็ประมูลกันเป็นครั้งคราวไปแต่ด้วยความเป็นอสมทเนี่ยมันก็ดีกว่าการไปทำช่องใหม่ทีนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าเกิดความกินแหนงแคลงใจตรงไหนหรือไม่ไว้วางใจบอร์ดชุดนี้ มีคู่กรณีฝ่ายตรงกันข้ามมาติดเครื่องดักฟังเอาไว้หรือไม่นะครับเพื่อใช้เป็นหลักฐานเพราะมันก็ ไว้วางใจใครไม่ได้หรอกครับไม่รู้ว่าฝ่ายนี้เป็นพระเอกฝ่ายนั้นเป็นตัวโกงใครเป็นตัวยึดใครเป็นตัวอยากได้ใครเป็นตัววางแผนเราไม่รู้แต่ว่าในกรณีแบบนี้ในตลาดหุ้นมันก็มีนะครับบางบริษัทก็ทำให้มันชิบหายกันก่อนชิบหายกันเสร็จปั๊บ ราคามูลค่าหุ้นมันก็ถูกก็ไปฮุบไปซื้อกันง่ายแล้วก็ พอมีหุ้นส่วนเยอะก็จัดการโหวตเปลี่ยนบอร์ดเปลี่ยนอะไรกันใหม่นะครับมันทำได้หมดนะครับการติดเครื่องดักฟังแบบนี้ก็แสดงว่ามันสะท้อนว่าในองค์กรเนี่ย กำลังมีปัญหาบางอย่างโดยเฉพาะปัญหาการแย่งสมบัติกันนี่แหละครับแต่ไม่รู้ว่าใครแย่งใครเท่านั้นเองนะครับอันนี้ ให้เป็นข้อเสนอแนะเป็นหมายเหตุเอาไว้ นะครับไว้ติดตามกันต่อในอนาคตว่ามันจะเป็นอย่างไรตามที่ผมพูดเสนอแนะไปอย่างนี้หรือไม่ตั้งข้อสงสัยกันไว้ก่อนไม่ได้กล่าวหาไม่ได้ปรักปรำ นะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580